พามาย่างเบิ่งนาข้าวเนาะค่ะเนาะนาข้าวข้าวออกรวงแล้ว ข้าวออกรวงแล้ว เบิ่งลมแฮงเนาะ ลมแฮงจนไอ้ จนข้าวล้ม นาข้าวนะจ๊ะนาข้าว นาข้าว อีกหน่อยกะ กะเหลืองเนาะค่ะเนาะอีกจักหน่อยกะเหลืองแหละ อันนี้พามาเบิ่งนาข้าวโดยเฉพาะเนาะค่ะเนาะ นี่นะ นี่ เดี๋ยวจะพาย่างเข้าไปในซอกนี่เนาะ เป็นถนนเล็กๆนะ เป็นคันแท่นาเพราะเป็นถนน เป็นคันแท่นา อีกหน่อยเขากะมาหาตัดหญ้าไปให้งัวเนาะ แต่ว่าสองฝั่งทางนี่ก็เป็นนาข้าวเนาะค่ะนี่นาข้าว นาข้าวออกฮวงแล้วเนาะ พาย่างเบิ่งข้าวเนาะค่ะ พาย่างเบิ่งข้าวจนไปฮอดพุ่นละเดี๋ยวสิพาย่างเนาะ เบิ่งข้าวโดยเฉพาะนะ <laughs> พาย่างเบิ่งไร่เบิ่งนาเนาะค่ะ ทุ่งไร่ทุ่งนาเฮา เฮาก็ย่างมาถึงนี่แล้วเนาะแดนนี่แล้วเนาะ ถึงถนนเส้นนี้แล้วนะ แดนหลังนี่ พูน นี่พาย่างถนนเส้นนี้เนาะ พาอัปเดตข้าว พาอัปเดตข้าวนี่นะ นาข้าว เป็นฮวงแล้ว ย่างไปเรื่อยๆเนาะค่ะนี่ แถวนี้เขาปล่อยที่ให้ว่างอยู่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเขาจะเฮ็ดเถียงนาเนาะ นี่ล่ะบริเวณนี้ จะเฮ็ดเถียงนาเนาะพักผ่อน นี่ พาย่างถนนเส้นกลางเด้อค่ะเด้อ เฮากะเตรียมดิน ไว้ทับไถปลูกหอมแล้วนะ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิง ในการเอ่อเตรียมดินไว้เนาะเฮาจะไถปลูกหอมเนาะค่ะเนาะ นี่นาข้าว สองฝั่งทางเลยนะนาข้าว ข้าวออกรวงแล้วข้าวออกรวง นี่เนาะ เฮาย่างถนนแดนกลางเนาะค่ะ นี่ละเฮามาถึง หอมโพนหอมแล้วเนาะ อีกบ่กี่วันนะอีกบ่กี่วันเดี๋ยวเฮาจะมาไถ เฮาจะมาไถเอ่อ ไถที่บริเวณนี้ปลูกหอมเนาะค่ะนี่ นี่ละ เป็นนาหอมเนาะ หอมนี่ปลูกปีละสองครั้งเนาะค่ะเนาะ ฝั่งนี้ก็นาข้าวเนาะ แล้วก็ นาหอมสิอยู่ฝั่งนี้เนาะ นี่แหละเดี๋ยวอีก บ่จักมื้อเฮาสิมาไถเนาะค่ะเฮาสิมาไถปลูกหอมเนาะ